เมื่อกี้เสียงร้องมันบวมมากเลยเต๋าเดี๋ยวฟังก่อนไม่งั้นมันลดหมด
ได้แค่นี้ครับ
ได้แค่นี้ใช่ไหม
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่หนุ่ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวได้อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก ก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดอุรา สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าหลังบาน
สาวกันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบม.3 ยังไม่ข้ามม.4 เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมหรือชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยวความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงกัน
ดอกรักปลีบานนะตะวันแดง ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกันหนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน ดอกรักพลีบานนะตะวันแดง หนุ่มสาวสร้างความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงบ้านฟังด้วยกันตอนบ่ายครับจะวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว สั่งแรงเรือรุ่มด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวบาน หนุ่มบ่าวสาวบานหนุ่มบ่าวกับสาวบานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวบานหนุ่มบ่าวกับสาวบานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด
เอ้ยอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงเลย เต๋าปิดไมค์ก่อน
ปิดแล้วปิดแล้ว เสี่ยงเกิน จอดโอเค เส้นแดงให้จอดเส้นแดง อ่ะครูรักมาเดิมเลยค่ะ
ก็ถ้าไม่นับประสานก็เป็นโชว์ที่ดูแล้วสนุก พอคอรัสไปปุ๊บเท้าขาชี้ฟ้า
เจ๊ง
<laughs> ขาชี้ฟ้ากันเป็นแถวก็อารมณ์ก็สนุกดีแล้วก็คิดว่าเป็นโชว์ที่ครูคงจะรอดูแหละเพราะว่ามันมีอะไรน่าดูแล้วก็เดาไม่ค่อยได้ นะจะมี pattern อะไรที่แบบว่ามันไม่ซ้ำอ่ะดีชอบ ถ้าจะเล่นมุกเต้นแบบเนี้ยแบบ มันไม่สาวปานสาวเท่งนะ คือถ้าหนูจะเล่นตรงนี้ใช่ไหมไอตอนที่จูงมือออกมาหนูต้องอายจริงอ่ะหนูต้องเล่นให้มันเชื่อว่าอายจริงอ่ะแล้วพอหนูเต้นแล้วมันจะฮา
แล้วพอเล่นมันจะโดนเนาะ
มันจะ contrast แต่ถ้าเกิดหนูทำเป็นอายอย่างเมื่อกี้มันเห็นชัดว่าทำเป็นยิ้มทำเป็นอายหนูต้องเล่นให้เชื่อว่าอายจริงแล้วพอเต้นปึ้งมันจะแบบเปี้ยงอย่างเงี้ยแต่ถ้าหนูเล่นมาไม่ค่อยจริงมันก็เหมือนว่าหนูตั้งใจจะ มาทำท่านี้มากกว่าตรงที่จูงมือแล้วเรารู้จักกันเรารักกันออกมาเข้าใจครูว่าวะ เนาะโอเค แล้วก็ชอบอะร้องผมว่าแพรวาร้องละเอียดดีแหละ
ใช่
เพลงนี้เคยถูกใช้ในโชว์
ชอบ
AF มาแล้วแต่ว่าอันนี้ร้องละเอียดกว่า
ครูเล็กค่ะ <laughs> เข้าใจแล้วใช่ไหมมันเป็นยังไง แล้วพอเข้าใจแล้วมันสนุกใช่ไหม
สนุก
เพราะเขาจะมีปัญหาเลยเขาไม่เข้าใจเพลง แต่วันนี้เขาเข้าใจแล้วเขาก็ คือถ้าพี่แอดแกไม่มาเป็นเท่งก็โอเคนะลูก <laughs> enjoy ไปอ่ะเพราะว่านึกให้บอกให้นึกหน้าพี่แอดแต่ว่าก็อาจจะผสมกันก็ไม่เป็นไรก็เป็นคาราบาวใน
เป็นเพลง
จินตนาการของเราโอเค
โอเค
นะฮะนะ เพลินดีแต่เพราะว่าอย่ายืนอย่างนี้ลูกอย่ากอด พยายาม
อย่าหนีบ
ห้ามพยายามแล้วก็ปล่อยแขนอย่าหนีบเอาไว้อะเพราะว่า character มันน่าจะ กว้างกันนี้นิดนึงนะลูกนะ
โอเคครูเต๋ามีอะไรไหมคะ
ก็ ห่วงแพรวา
ของแพรวา
คือว่ามันจะดีมากๆเลยถ้าประสานได้ไง
ถ้าเพี้ยนถ้ามันไม่เพี้ยน
และการที่เราจะไปเอาออกเพื่อ ให้เขาร้องสบายขึ้นผมว่า เขาน่าจะ ท้าทายมากกว่านี้เขาน่าจะทำได้นะ
โอเคสำหรับครูแล้วครูชอบนะคะครูสนุกครูรู้สึกมันเป็นเพลงของสองคนนี้ดี มันเป็นโชว์ของคนทั้งสองคนดีอ่ะแต่ก็เรื่องเดียวกันคือเรื่องประสานทีนี้เนี่ยตรงนี้แพรวาต้องไปมันมีเวลาเหลือพรุ่งนี้แค่วันเดียวที่จะไปฝึกถ้าไม่พร้อมจริงๆแล้วมันอัตราเสี่ยงมันสูงหนูต้องเป็นคนตัดสินใจเองแล้วแหละว่าหนูจะประสานหรือจะ unison เพราะตรงนี้ครูคงขึ้นไปช่วยอะไรกันไม่ได้
Unison เข้าใจไหมลูก ร้องเป็นเสียงเดียวกัน
เคยบอกครั้งที่สองแล้วนะเดี๋ยวจะตีแล้วนะเดี๋ยวจะถือไม้แล้วนะคำนี้ 2-3 ครั้งแล้ว unison ก็คือร้อง line melody ไปเลยเสียงเดียวกันไปเลย เหมือนเมื่อกี้ที่ทำมันมีอยู่
กับร้อง
ตรงข้าง
ท่อนหนึ่ง
หมู่
หลัง
ฮุกท่อนสองที่หนูร้องเป็นเสียงเดียวกันไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป
มันจะไม่เจ๋งไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
มันก็จะไม่เจ๋ง
มันไม่เจ๋งหรอกถ้าร้องงั้นอ่ะแต่ก็รอดแต่หนูไปตัดสินใจเอาเองว่าถ้าหนูไม่มั่นใจ
แต่มันก็จะรอดไป
ค่อยว่ากัน
คือหมายความว่าถ้าประสานถ้าไม่ชัวร์ ก็จะให้ร้องไป
unison
เมโลดี้เดียวกันไปด้วยกัน แต่อยู่ที่หนูละคือถ้ามันร้องได้มันจะ
เท่
เพราะแล้วมันจะเท่มันจะโชว์ว่าเราอะเก่ง
สุด
แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าหนูทำสุดแล้วไม่ได้ก็ร้องไปด้วยกันแต่ว่าพอร้องไปด้วยกันน่ะความสีสันมันก็จะลดลง แค่นี้แหละ
นะคะ
ไปซ้อมใหม่แค่นั้น
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเอายังไงดี
สอบผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็ร้องอยู่ที่เศร้าไป
ก็เดี๋ยวดูกัน